ปรากฏการณ์ความเชื่อสายมูของครูกายแก้วนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าสายมูเนี่ยจะแหกโค้งกันแทบไม่ทันเลยครับเพราะว่านักวิชาการเนี่ยออกมา งัดหลักฐานนะครับขนหลักฐานมาหักล้างครับบอกว่าอย่าเอาความเชื่อมาอยู่เหนือข้อเท็จจริงจริงๆแล้วครูกายแก้วเนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์อะไร กายแก้วมาจากการ์กอยส์นี่ นักวิชาการเขาออกมาประสานเสียงกันไว้แบบนี้นะครับคนที่เชื่อเนี่ยเขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภอ่ะคุณผู้ชมวันที่มีการเบิกเนตรบวงสรวงกันเนี่ยโอ้โหคนครึ่งหมื่นที่ไปร่วมพิธีและมีการแย่งเหรียญกันจนชุลมุนวุ่นวายคือเหรียญครูกายแก้วรุ่นแรกที่นำไปแจกในพิธีวันนั้นเนี่ยประมาณ 1,500 เหรียญและตอนนี้เนี่ยเอาเหรียญมาปั่นราคากันอีกด้วยนะครับประวัติของครูกายแก้วคร่าวๆครับครูกายแก้วหรือว่าพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทมาจากกัมพูชาตกทอดมายังของอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้สร้างองค์ปฐมของครูกายแก้วในไทย เป็นลักษณะของผู้บำเพ็ญครับกึ่งมนุษย์กึ่งนกจะเห็นว่ามีปีกนะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเขี้ยวสีทองเพื่อจะสื่อถึงนกกระเวก อ้างอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายนที่มีประวัติ นกกระเวกซึ่งเป็นพวกนักดีดสีตีเป่าถือเป็นครูของศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7ของกัมพูชาเขานะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีคนไม่น้อยครับเชื่อว่าครูกายแก้วเนี่ยไม่ใช่เทพเจ้า จากการปรากฏภาพรูปปั้นขนาดใหญ่สีดำมีลักษณะที่น่าเกรงขาม รูปกายเป็นมนุษย์สีดำคล้ำแต่มีปีกตาสีแดงเขี้ยวทอง ตกลงมันคืออะไรกันแน่นะครับที่ไปติดที่สะพานลอยคุณผู้ชมน่าจำกันได้ ข้อมูลจากนักวิชาการครับเขาบอกว่ากายแก้วเนี่ยก็คือการ์กอยส์นั่นแหละนายเทพมนตรีลิมปพยอมครับนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาโพสต์ลงบน Facebook ส่วนตัวครับบอกว่าที่แท้กายแก้วมาจากการ์กอยส์แปลกแต่จริงที่มีคนหลงเชื่องมงายเพียงนี้โดยไม่ไปศึกษาหลายความรู้ก่อนที่จะเชื่อสิ่งใดจึงอาจจะกลายเป็นเหยื่อที่ถูกล่อลวงมอมเมาเข้าสู่ความ มีอคติต่อความเชื่อความดีในทางศาสนา กายแก้วอาจมีที่มาคือการ์กอยส์ซึ่งเป็นสัตว์ผสมหากินกลางคืนเป็นมารกึ่งมนุษย์มังกรที่ปกปักรักษาผู้คนตามความเชื่อของชาวยุโรปเป็นเครื่องประดับตามอาคารต่างๆที่เรียกว่าปานาลีตามช่องรางน้ำทั้งในอังกฤษและก็ฝรั่งเศส แน่นอนว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าชัยวรมันที่7มหาราชกัมพูชาในอดีต และย่อมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยที่พยายามทำรูปลักษณ์ให้เป็นยักษ์สามีปีก สังคมไทยไปไกลสุดกู่ เอาทุกอย่างมาบูชาปะปนกันโดยความไม่รู้เรื่องจริงนี่ ขณะที่นักวิชาการอีกคนครับอาจารย์ธงทองจันทรางศุนะครับเตือนเลยครับระวังผีป่าจะวิ่งมาสิงเมืองนี่อาจารย์ธงทองโพสต์ลงบนโซเชียลนะครับเรื่องครูกายแก้วเนี่ยว่าเป็นรูปเคารพที่ได้รับความนับถือในหมู่คนจำนวนหนึ่งเนี่ย ครูกายแก้วนี้เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7จริงหรือไม่ ข้อมูลส่วนนี้อาจารย์ธงทองบอกผมยังไม่เคยเห็นหลักฐานยืนยันได้แน่นอนว่าเล่าลือมาจากที่ไหน ความเลื่อมใสในเรื่องนี้เนี่ยแม้ไม่ผิดกฎหมายแต่สามารถบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางจิตใจของสมาชิกในสังคมได้ในระดับหนึ่งและถ้าไม่เกรงใจกันแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่สูงมาก รูปอะไรก็ไม่รู้ที่กราบไหว้กันอยู่มองในทางศิลปะก็สอบไม่ผ่านแน่จะว่าเป็นมนุษย์ก็เห็นจะไม่ใช่จะเป็นสัตว์ก็ไม่เชิงผมยังนึกไม่ออกว่าการไปบูชารูปปั้นนี้เนี่ยจะเป็นสวัสดิมงคลได้อย่างไร แถมเกรงว่าจะเกิดผลตรงกันข้ามด้วยซ้ำสำหรับประเพณีบ้านเมืองสถานการณ์อย่างนี้คล้ายกับที่คนแต่โบราณท่านพูดว่าผีป่าก็จะวิ่งมาสิงเมืองนี่โอ้คุณผู้ชมครับก็ ถกเถียงกันนะครับขณะที่ทางด้านโทนบางแคประธานกรรมการบริหารสมาคมพระเครื่องบูชาไทยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนนับถือครูกายแก้วมานานแล้วด้วยมีความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภเหรียญที่เปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยมีคนลงทะเบียนครบหมดแล้วส่วนเรื่องที่ต้องหยุดแจกเหรียญเพราะกลัวจะเกิดความรุนแรงความเชื่อเรื่องไหว้หรือนับถือผีเนี่ยมีมานานแล้วไม่บังคับให้ใครมาเชื่อตามคนที่นับถือครูกายแก้วจะรู้ด้วยตัวเองนี่ก็ นะครับคุณผู้ชมก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแหละนะครับแต่ก็ในข้อมูลเชิงลึกกับความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่ครับ